ช่องมาลีมาภูมิอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สิ่งที่เราแบบว่าต้องมากินเวลามาแฟชั่นไอแลนด์ เอ้ยกินอะไร
ทูโทน
เอ้ยมาค่ะ สิบห้าบาทถูกมาก
อร่อย
ที่ที่เราอยากจะมา นี่เรามาอยู่ร้านนี้แล้วมองอะไร เธอมองอะไร
มองกล่อง
มองกล่องพอได้แล้วนะกล่องสุ่มอ่ะไม่ได้แล้วนะ เงินเงินมันหมดไปกล่องสุ่มเยอะแล้วนะ เอาระบายสีไประบายกันไหม
ได้
เอาไหมภูมิ เฮ้ยเฮ้ย
แม่จ่ายให้ใช่ไหม
อะไร
แม่จ่ายให้ใช่ไหม
ไม่รู้ต้องดูก่อน
เอ้า ไม่ได้ไม่ต้องจ่ายให้
ตอนนี้เดี๋ยวเรานั่งกินให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าเข้าไป
โอเค
น้องไปไหนแล้ว
ภูมิ โอ๊ยไปนั่งหนีไม่นั่ง
ดู
ไปนั่งอยู่ตรงนั้น แม่ไม่ต่อเลโก้
จะระบายสีหรือจะต่อเลโก้
ยาลาตาเลเกอร์
เอาดีๆ
เลโก้
แน่นะ
ไม่เชื่อไม่เสร็จแน่
เลโก้เหรอ
เชื่อ
ค่ะ
แต่ภูมิต้องไปเลือกอันที่ภูมิชอบใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะแม่กินนี่ให้เสร็จก่อน
อืม
ขออย่าอย่าคนมันเบาคนไม่
โอ้ยลูกดีอ่ะกินไหม
อ่า อ่า
เออวุ่นวายจัง
อ่า อ่า อ่า
หืม
ดูดูต่อหน้าต่อตาเลยพี่ก็ยกมือจะ
อย่าผมมันยุ่ง
โอ้เบ
ไม่นั่งด้วย
เป็นเพน
เบนเทนอยู่ไหนไหนเบนเทน ภูมิมานี่ มานี่มานี่มานี่
แม่หลอกมาเสีย
มานี่เร็ว หลอกมาเสียตังค์
หลอกมาเสียตังค์แย่มาก
อืมอืม
อ่ะไปดูเลโก้
ซื้อให้หน่อยได้ไหม
นี่
เฮ้ยอวกาศ
เออแต่อวกาศน่ารักนะ
แตง
ไหน
แตงโม
ภูมิชอบอันไหนอะ
ต่อแบบนี้มันเจ็บ
แตงโม
แตงโมแตงโมอยู่ตรงไหนอะ
มากเนี่ย
คริสต์มาส อ๋อ
คิดมากแตงโม
นี่ไงอุ้ย
อันนี้คืออะไร อันนี้ดอกไม้
ดอกไม้
ที่วาดรูปอยู่นี่ นี่นี่นี่ ทางนี้ทางนี้ อันนี้นี่นี่ ภูมิดูพี่เขาทำสิ ที่เขาทำมันไว้อะข้างบนน่ะ นี่นี่นี่
อ่ะอันนี้คือเขาทำเหรอ
นี่ภูมิดูดูดูข้างบน
เดี๋ยวอันนี้คือเขาทำเหรอ
ไม่ค่ะแต่ว่าเขาน่าจะไหนหนูเดือบเหยียบไปน่ะ ตรงนั้นน่ะมันมีไอ้นี่ให้อยู่แล้วไง เห็นปะเห็นปะเขามีสีให้ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ
ใช่ใช่
เขามีไหนไหนแม่ดูหน่อย มันเป็นแบบไหน อ๋อ มีสีข้างหลังให้ด้วยนะ ภูมิจะเอาแบบไหนอะ
อันนี้คือที่ขั้นสมุดเหรอ
ภูมิเอาน้องหมาแบบนี้ไหมอะ
ไม่อันนี้คือที่ขั้นสมุดอ่ะ
เฮ้ยน่ารักนะ เอาไปคนละอันดิ เราไปทำด้วยกัน
อืมมันเอาได้จริงเหรอ
ได้
แม่ซื้อให้หน่อยได้ไหม
ลองไหม
หวานเลย
ภูมิ ภูมิดูเลโก้อันนี้ดิ เป็นไง อันนี้อยากทำแพงไปเปล่า
ไหน ไหน
สามเก้าเก้า
ไหน
เท่าไหร่นะ
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
เก้า
ดูเจ็ดเก้าก่อน เราเราเราฝึกไปเรื่อยๆ ตาม step ภูมิเอาเอาภูมิเอาลายไหนไปนะ
มันต้อง beginning ก่อน นี่มันกอติสปะเนี่ย
ภูมิเลือกเลือกลายให้แม่อันนึงหน่อย แม่จะเอาแบบไหนไประบายดี
ทะเล
ทะเล อันนี้เหรอ
อืม
โอเค ได้
เหมือนเหมือนมารีป่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ป้าจ่าย เดี๋ยวให้เจ้ามือจ่าย <laughs>
ไม่มันยากเกิน
ยากอะไรมารี
น้องแมวไงแมวส้มมา ดูแมวส้มดิ
นี่แสดงว่าไม่ไม่ได้อยากได้แมว
เออ
เฮ้ย
อะไรแล้วมันเกี่ยวด้วยเหรอ
ถือถือให้แม่หน่อย
แมวส้ม
ถือให้แม่ก่อน
ไหนอะแมวส้ม
เนี่ย
อ่ะนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ดูถือกันถือก่อนถือให้แม่ก่อน
เนี่ยมารี มารี
ฮะ
เนี่ยปะเนี่ยที่เขาระบายกันเนี่ย
นี่ไงแมวส้ม
ไประบายที่ไหน
ในบ้านเราสิ
แถวบ้านเหรอแล้วสีไหนระบาย
นี่ไง
ข้างหลังอ่ะ
อ๋อเขามีให้ด้วยเหรอ
แต่มันจะพอไหม
ใช่ พอไหมเหรอ
หนูเคยเห็นพี่ตาทำไม่พอ
เหรอ
ใช่
ไปซื้อเพิ่มก็ได้สีไอ้นั่นอ่ะ
สีซื้อเพิ่มมันก็
นี่ไหนของที่เราได้มาจากเมื่อวานเราได้อะไรมาบ้าง เมื่อวานเราไม่ได้ถ่ายเยอะเพราะว่า ซิมเรามันเต็ม ไม่ใช่ซิมเต็ม <laughs> พูดผิด memory มันเต็ม เราก็เลย ต้องเก็บไว้มาถ่ายวันนี้เอา อ่ะไหน
ก็จะมีเป็นหวีอันนี้หนูแกะแล้วอ่ะ
อืมใช่เราแกะกันแล้ว
หนูแกะใช้ไปแล้ว
มีหวี อันนี้เราซื้อมาจากที่ไหนนะ
ซื้อมาจากที่เคเค
ไม่ใช่ อันนี้ซื้อมาจากมินิโซหรือเปล่า
อ๋อเออใช่อันนี้ซื้อมาจากมินิโซ
อันนี้ก็จากมินิโซน่ารักมากเลย นี่ ต่อใส่ของแล้วก็ได้อะไร อันนี้ อันนี้อะไร เอามาจากไหนนะ
อันนี้ เค เค วี อันนี้จำได้ อันนี้เป็น เค เค วี เป็นเลโก้
นี่ อ่ะ เอาเข้ามาใกล้ๆนี่
เลโก้กุหลาบ
เลโก้กุหลาบเดี๋ยวจะมาต่อพร้อมๆกันไปเลยนะคะว่า ให้น้องมารีต่อมารีอยากต่อ แต่ว่าแม่ต้องสอนจ้ะ อ่ะ มีอะไรอีก
แล้วก็มีอันนี้ อันนี้น่าจะมาจากมินิโซใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้มันเป็น
มาจากมินิโซยางลบ คือ
ยางลบ
ความจริงอ่ะมียางลบเยอะมาก แต่ว่าเพื่อนยืมไปแล้วยังไงทำหาย หายเยอะมาก ติดชื่อประชดเพื่อนไปเลย
ก็ควรติดไหมอ่ะ อันนี้ก็เป็นสมุดวาดรูปมาจาก
ระบายสีเป็นสมุดระบายสี
เออ เออ สมุดระบายสีของใคร
มาจาก เค เค วี อันนี้
อันนี้ของใครของน้องหรือของมารีอันนี้แต่ระบายกันไปบ้างแล้วนะคะ
ของหนู
นี่ พี่มารีระบายไปแล้วหน้าสองหน้า อ่ะ เปิดอีก อีกหน้าหนึ่ง
อันนี้ ก็หน้านี้
มันก็ดีนะ มันทำให้เราทำอย่างอื่น มีอย่างอื่นให้ทำมากขึ้น อ่ะ โอเค แล้วก็มีอันนี้ของน้อง น้องก็ระบายไปแล้วนี่
ของ ใช่ผมทำระบายไปแล้ว แต่ว่าของมาภูมิ
น้องไม่ยอมมาบอก
รายละเอียดเยอะกว่าของมาภูมิเลยให้ป้ากับแม่ช่วย
แม่กับป๊าก็ช่วยไม่ได้เยอะขนาดนั้น
นี่ตัวนี้
นี่น้องก็ระบายไปแล้ว โอเค
รายละเอียดของผมเยอะ
ไหนมาเดี๋ยวเรามาต่อเลโก้กันดีกว่า
โอเค แป๊บนึงนะ
อืม อ่ะ แกะเลย นี่อะไร
เลโก้กุหลาบ
ที่พี่มาเรียวมา จะต่อเลโก้ เดี๋ยวเรามาต่อเลโก้กัน นี่ในในซองเขาอะไรให้บ้าง
ไม่รู้เลย
มี ชิ้นส่วนนี่ แล้วก็ โอ้ นี่น่าจะเป็นก้านมัน ก้านกุหลาบใช่ปะ เดี๋ยวให้พี่มารีลองต่อเอง นี่
กีบกุหลาบ
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากนะคะ เนี่ย ก็จะมีเขาก็จะมี
คู่มือ
ใช่แล้ว คู่มือการประกอบ มีทั้งหมดเจ็ดวิธี อ่ะ มา เริ่ม ดูซิมารีลองดูซิหนึ่ง
หนึ่งก็คือ
นี่เขาอะไรบ้าง เขาใช้ชิ้นส่วนไหนบ้าง
เอาตัวนี้ใช้ตัวนี้
ไหน
นี่ใช้ตัวนี้แล้วก็ เอานี้ใส่เข้าไป ใช่ไหม ใส่เข้าไปเลยนะ
ไหน ให้พี่ลี น้องอยากเห็นด้วย ไม่เป็นไร
แล้วมันก็เบียดคือ
อ่ะ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว พี่ภูมิภูมิอย่าพึ่งลูก ไม่ได้ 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 ไม่ได้
อยากลองอ่ะ
ทำไมภูมิไม่เอามาล่ะถ้างั้นอะ
เดี๋ยวมันหาย
ภูมิไปเอา เอาสี เอาสีมาระบายตรงนี้กับแม่มา เดี๋ยวเอาก็เอาไอ้ นั้นมา แล้วก็สีมาระบายตรงนี้ โอเคไหม
ใส่เข้าไปเลยเหรอ
วุ่นวายนิดนึง ไม่เป็นไร แป๊บหนึ่ง ลูกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่ะ
ทำไมลิ้นของมันขาด
ไม่ขาดครับ
ไม่เป็นไร
นี่ อ่ะ เอาเก้าอี้มา
หก เราใส่ผิดด้านหรือเปล่า
วางล่างอะไร
ผิดด้านยังไง
โอเค
อันนี้มัน
ไหนไปเดี๋ยวเราจะทำพี่ลีเขากำลังจะทำตรงนี้นะ นี่ ขั้นตอนที่สองแล้วนะ แม่จะทำอะไรดีล่ะ
ว้า
ทำหลายอย่างเกิน วันหลังเราต้องซื้อมาทำเหมือนกันแล้วแหละ ระบายสีก็ต้องระบายเหมือนกันเพราะว่า
อ่าได้แล้ว
อ่ะ แล้วยังไงต่อ เอาอันนี้มาใส่ข้างล่างอีกนี่เอาชิ้นนี้มา
ชิ้นนี้คืออันนี้
อืม
เนี่ย
ใส่เข้าไปเลย
อืม
แล้วก็
เอาอันนั้นมาใส่เสียบ
ตัวนี้
แล้วเดี๋ยวเอาให้พี่เขาดูด้วยนี่ขั้นตอนที่สองเอามาประกอบร่างกันแล้ว
เสียบเข้าไป กลัวจับไปไป
ไม่แตกมันแตกไม่ได้มันไม่ได้แตกง่ายขนาดนั้น
ไม่เหมือนถึงแบบหลุดออก
อ่ะให้ให้ให้ดูให้ดูเพื่อนเพื่อนดู
ขั้นตอนที่สอง
นี่สอง ไปต่อขั้นตอนที่สามดูอันนี้ก่อน
ขั้นตอนที่สาม
ใช้ตัวไหนบ้าง
ใช้ตัวนี้
เขาใช้สี่ตัวนะเนี่ย
นี่ไงสีน
อืม ก็ดูสิ อันแรกหนึ่งคือ ใช้สองตัวนี้
ประกบอันนี้เหรอ
ใช่แล้วก็
แม่อันนี้
ใช้ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย
ตัวนี้
เออเสียบลงไป มันเป็นอย่างนี้ มันน่าจะ ไหน เดี๋ยวนะแม่ขอดูสิ เอ๊ะเดี๋ยวนะอย่างนี้ใช่ไหม อ่าฮะ แล้วยังไงเอ่ย อ๋อ ป้าถ่ายภูมิหน่อย มันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้หรอ ไม่ใช่
อืม
มอไซค์สวยมาก
มอไซค์
รถยนต์
อะไรลูก
รถยนต์
อ๋อเหรอ
เอาใส่ยังไงเดี๋ยว
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ฉันงง
หรือเราตอบผิดเหรอ
งงแล้วค่ะ ไม่ผิดไม่ผิดเดี๋ยวแม่แม่ไม่ได้ผิดแต่แม่กำลังดูอยู่ว่า อันนี้มันใส่เข้าไปยังไงอย่างนี้หรอ อุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายไม่ได้เลยนะไปไหนแล้วไปไหนแล้วพิมพ์
หาย
พุ่งมาให้หน่อย ไม่หายไม่หายเมื่อกี้มันกระเด็นไปเมื่อกี้เอง
อยู่ตรงนั้น อืมนั่นแหละ
นี่ไงหาง่าย
อ๋อนี่ไง
โอเค
ก็มองตั้งนานนี่มันเสียบเข้าไปอย่างนี้ อ๋อเอานั่นนั่น
อ๋อ เอาอีกแล้ว
นี่
เดี๋ยวมันจะตอบไม่เสร็จเพราะมันหายนี่แหละ
ใช่มันจะไม่ครบห้ามหายเด็ดขาดเลยนะคะเด็กๆหายนี่ว่าได้ร้องไห้แน่ๆหรือไม่ก็ต้องไปซื้อชิ้นใหม่เพื่อเอาแค่ชิ้นส่วนเดียว อ่ะ
เฮ้ยมันยากนี่ไงต่อ
ต่อ อ่ะ
แล้วคือไอ้แล้วไอ้ตุ่มๆนี่
อันนี้ได้แล้วอันชิ้นที่หนึ่งได้แล้วก็มาต่อไง
มาสตีด้วย
ดูอันใหม่
อันนี้คือใส่กลับเข้าไปไหม
ไม่อ๋อมันก็ต้องใส่อันไหนกลับเข้าไปลูก ใช่ มันไม่ได้ล่วงมา มันล่วงมาเหรอ
แล้วมันร่วงมาจากไหนอันนี้
ไม่ไม่มันเป็นชิ้นส่วนของมัน ไม่เกี่ยวกับอันนี้
นั่นเหรอ
ของมันเอง อ่ะต่อก็คือ เอาแบบเนี้ย อยู่ไหน นี่ ก็ก็เด็กอาจจะงงอยู่นะ พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จ แล้วชิ้นที่สองมันจะต้องเป็นยังไง
อืม ต้องเป็นสี่เหลี่ยม หรือเปล่ามันใช่สี่เหลี่ยมไหมหนึ่งสองสามสี่สี่เหลี่ยม
เดี๋ยวอย่างนี้เหรอ อย่างนี้
จะเสร็จอยู่แล้ว
<laughs> เรายังไปไม่ถึงครึ่งเลย
ใช่ไหมใช่ไหมภูมิ
อืม
เอ้า
ของผมน่าระบายนั่นน่ะ
ไม่ นั่งงมตั้งนาน
อืม
เดี๋ยวเอามาใส่ก่อนอะมารีใส่
หนู ใส่
เขาให้ใส่ก็ต้อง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 ด้านนี้ ด้านนี้
ไม่ใช่คุณเลยเหรอ
โอเค เดี๋ยวแม่ช่วยลูก
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลโก้ให้รอดก่อน
นี่เราต้องเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมหน่อยครับ อ่ะ
ว้าว
อ่ะ นี่ ใช่
เออแหละ
ไปต่อ
ไหน
อันนี้สี่ชิ้น
ภูมิ
คือแบบนี้เหรอ ประกอบประ
วิธีที่หนึ่งดูจากตรงนี้ก่อน เป็นคุณแม่ลูกสองต้องสู้ชีวิต ต้องทั้งเลโก้และระบายสี
ใช่ไหม
ไหน
หรือว่า
ก็ใส่ใส่ให้มันแน่นๆสิลูก ภูมิระบายอะไรอยู่บอกพี่ๆเขาสิ บอกเพื่อนๆ
ระบาย ระ ระ
เฮ้ย
บาย ระบายสีรถอยู่
ระบายสีรถเหรอ
อื
โอ้ยโอ้ยจิมี่
มใส่เข้าไปใช่ไหม เนาะ
ยัดเข้าไปไหนลูก
ยัดเข้าไปเลย
ใช่
มันจะ
ไหนไหน
ลิลลี่
ไหน
ลาลาลา
ทำไมมันใส่ไม่ได้อ่ะ
อาอาอา ลาลิลี่
เอ้า
ลิลลี่
เอ้า
นี่
อาอา
ใส่ได้แค่เนี้ยวิยาวมากเลยอ่ะ
ได้ยัง อือฮึแล้ว
มัน
มันโคน
ก็มัน
สูง
มันหักอะ
มันมันมันจะ
มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วสิ
มันจะเหี่ยวแล้วมันจะตายแล้ว
อ่ะ นี่ใส่อันนี้อีกอ่ะ
ไม่มันมันกำลังจะตาย
โอ้โห ยาวมาก
ใช่ไหม
เอ้าทำไมมันเหลืออันนึงอ่ะ
หนูไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะเราก็ใส่ก้านมันด้วย ของอันนี้ใส่ฝั่งนี้
บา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 
ก้านมันก็ต้อง อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
อืมอย่างนั้นแหละ
อย่างนี้เหรอ
มั้ง
เอาเอาหลุดเลย
สรุปหักออกมาหมด
ไม่ไม่ไม่นี่ไง
มาภูมิใจเย็น
อ่ะ อีกข้างหนึ่งก็ อันนี้ เสียบเข้าไปก่อน ก็ใส่ สรุปใครต่อ
แม่
อ่ะ อ่ะแล้วไอ้สองอันเนี้ยคืออะไร เขาน่าจะเหลือให้ปะเราก็ใส่มันใส่อ๋อเนี่ยเราใส่ไปเลยถ้างั้น
เผื่อทำหาย
ไม่หายหรอกเอามันใส่ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีตัว เรียกว่าอะไรนะตัวล็อกมันเหรอ เผื่อหายแต่ก็เสียดายก็ใส่ไปเลย อันนี้อ่ะให้เขาดูให้พี่เขาดู
เอ๊ะ อืมนี่ สวยอะ แต่ก้านตรงนี้ยาวไปหน่อย มันต้องหาแจกันมาใส่แล้วมั้ง
แจกัน แจกันนี่ไงเอานี่ไปใส่
มันใส่ได้เหรอ
ลองเอามาสิ
มันคือที่เก็บโมเดลไม่ใช่เหรอ
ใส่ไปเถอะอุ้ยไม่ได้
ใส่อะไรอยู่ในนี้
สายอะไรอ่ะ
ใส่ตัวนี้แน่เลยตัวไหนนะ
อ๋อสายกระเป๋าไอ้นั่นไม่เป็นไรใส่ไม่ได้แน่ๆเลยใส่ได้ไหม
ไม่ตัวนี้ตัวนี้ แม่
ไม่ได้มันเล็กไปอีกต่อไปกิจกรรมช่วงเย็นเราจะ พาทุกคนออกไปวิ่งออกกำลังกายนะ เดี๋ยวไปดูกัน เราจะไปไหนกัน
วิ่ง
สู้ไหม
สู้
สู้ไหม
สู้
สู้แค่ไหน
ยี่สิบ
ปะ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  ปะปะปะเร็วเร็ว
พี่เฉินเจ้าอย่าไปด้วย
<laughs>
ตืดตืดตืด
ไปเร็วไปเร็ว
อ่ะ
รถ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 
คืออะไร งอกแงกงอกแงก
นก ทำรัง
ไหน
บ้านหนังสาเลย
โอ้ อุ้ย
รังเบลเลอร์เลย
ไหน
นั่นไง
อ๋อนกจริงๆด้วย
นกทำรัง
และบ้านศึกษาด้วยนะประเด็น
ไหนอะ
โอ้โอ้ฟิตเหลือเกิน ฟิตฟิตมันมันฟิตมันฟิต
ถ้าฝนตกทำไง
ก็วิ่งหนีฝนไง้
โอ ยมันจะท้อตรงนั้นแหละขี้เกียจวิ่งหนี
ขี้เกียจวิ่งหนีฝนหรือจะดีใจที่ได้เปียกน้ำฝน เอาดีๆ
ไม่อยากไม่สบายไม่อยาก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยากไม่อยากหยุดเรียนเพราะว่าถ้าหยุดเรียนอะงานค้างมันเยอะ
อืม อืมโอเค
ขี้เกียจตาม เรียนทีมันหลายงานไง
โอเค
เขียนนี่
อ่ะมีเหตุผลอยู่ค่ะ
เหตุผล
จากตรงนี้ ไปนู่นเลยสุดนู่นเลยนะคะ สู้ไม่สู้คะ
สู้
สู้ไม่สู้คะ
สู้มั้ง
โอเค ไป เดี๋ยวเราไปวิ่งกันนะคะ ดอกบานไหม
ดอกบานไม่รู้เลย
ดอกดอกรักหรือเปล่า อืม
ชื่อหมูชื่อว่าดอกบาน
นี่น้องน้องซัดไปแล้วนะน้องไปก่อนแล้วนะ
ไป
เราสองคนก็ควรจะไปได้แล้วนะ สองแม่ลูกนี่เดินอยู่นั่นแหละตอนเนี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันนี้มีแต่ออกกำลังกายกับออกกำลังกาย
เริ่มแล้วจะสั่นนิดนึงนะ ไป เนี่ย เฮ้ยหยุดแล้วเหรอพวกเราเนี่ย ป๊าป๊าไปนู่นละ เร็วๆ มาแล้ว
ไม่น่าออกมาวิ่งตอนเจ็บขานะ
เหนื่อย หนูไม่ไหวหนูก็เดินก่อน
มันเจ็บขา แต่แม่ก็ได้
ดูน้องกับป๊า เรามาถึงหน้าโครงการแล้วนะ เราวิ่งมากี่กิโลเดี๋ยวคุยได้ไหม
สำลักน้ำ
เจ็ดร้อย เก้าสิบเอ็ดเมตร เจ็ดร้อยเมตร
อุ้ยมือสั่น
เกือบแปดร้อยเมตรแต่เดี๋ยวเราวิ่งไปกลับอีก
เหลือจะเหลือกี่เมตร
ฮะ
จะเป็นกี่เมตร
ก็อาจจะเมตรกว่าๆป้าไปหาน้องกัน เหนื่อยไหม
เหนื่อย
สู้ๆภูมิมาค่ะภูมิครับภูมิครับมาด้วยกัน เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
โอ้โหมันมันแข็งแรงอะไรขนาดนั้น ไม่เหนื่อยเลยเหรอ เดี๋ยวรอป้าก่อน นั่งรอป้าป้าไปวนก่อน โอ้โห
หนูจำได้ว่าวันนั้นอ่ะ อุ้ยท้องฟ้าสวย วันนั้นมาตรงนี้คือมืดแล้วใช่ไหม
ใช่ วันนี้เรามาไม่มืด
ไม่ใช่ อยากเอาแบตมาเล่น
โชว์โชว์ step อยู่คนนู้น คือโชว์ step ค่ะ อือ
ไปอวดน้องอีก
อ่า วิ่งมาวิ่งมาโอ้
ย่ามันยวบยาบนะระวัง
ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มกันอีกรอบนึง พร้อมยัง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทางกลับบ้านเหรอ
ใช่
เอากลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวไม่รู้อาจจะเดินไปเดินมาอีกรอบนึง
อ๋อ
ไป ไป พร้อมไหมครับ อีกรอบนึงไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม
ไหว นิดนึง
ไหวแต่ว่าอะไรนะ
เจ็บขานิดนึง
ถ้าหนูไม่ไหวหนูก็เดินโอเคไหม อืมไม่ต้องฝืน ไปวิ่งไปกับป้าภูมาเร็ว ไป น้องฟิตมากอะน้องแข็งแข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ยเห็นพอหมอมินี่แข็งแรงแล้วเนี่ย
นี่ก็แข็งแรง
เด็กไม่เอาแล้วพอแล้วเข้าบ้านแล้ว
ได้แล้วอ่ะ
วิ่งเสร็จแล้วดูเหงื่อสิ ภูมิ ดูเหงื่อ พี่ลี ว้าว โอ้ยเหงื่อท่วมเลย
นับแบบนี้นับถึงยี่สิบก็พอไป
นี่พอเราออกกำลังกายเสร็จนะคะ เอาแม่ก็พูดลิ้นพันกันหมดแล้ว พอเราออกกำลังกายเสร็จเราก็จะยืดเหยียดร่างกายกันนะ
ตอนนี้ไม่เจ็บขาแล้ว แต่เจ็บเจ็บหลัง
เริ่ม
วันนี้เราแต่งกัน
เออ ดีๆ ลูก
วันนี้เราจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามครอบครัวเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย